สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับระดับตำนานของ ช่อง The Mustard Seed FC นะครับ วันนี้ผมจะมาเกี่ยวกับ วิเคราะห์ข่าวครับของ 8 ตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์ในปี 2021 จะเป็นใครบ้าง แล้วตัวเต็งมีใครบ้างนะครับ วันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลที่ถือว่าเป็นสูงสุดของ โลกเลยนะครับฟีฟ่าบัลลงดอร์นะครับ ฟีฟ่าบัลลงดอร์เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลที่ ยาวนานมากนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลที่ให้เกียรติแก่นักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในระดับสโมสรและในระดับทีมชาตินะครับ แล้วก็ฟีฟ่าบัลลงดอร์เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลส่วนใหญ่นะครับ รางวัลนี้ในระยะ 10 ปีหลังเนี่ยผู้ที่ครอบครองมามากที่สุดก็คือเป็นคริสเตียโนโรนัลโดและลีโอเนลเมสซี่ รางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์จะเป็นยังไงนะครับ ผมจะมา วิเคราะห์ว่ามี 8 ตัวเต็งที่ จะทำการคว้าฟีฟ่าบัลลงดอร์ ซึ่งปีนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการที่ว่าไร้เงาของ2ซูเปอร์สตาร์อย่างลีโอเนลเมสซี่และก็คริสเตียโนโรนัลโดเนื่องจากทั้ง2คนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นดาวซัลโวของทีมก็ตามครับคริสเตียโนจากยูเวนตุสแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่จากบาร์เซโลนา แต่ผลงานของทีมนะครับถือว่าย่ำแย่นะครับยูเวนตุสก็จบอันดับ 4 แล้วก็บาร์เซโลนา ก็ไม่ได้แชมป์ของฟุตบอลในลีกของสเปนของตัวเองนะครับ ตอนนี้นะครับคือทาง สื่อต่างๆครับก็ให้ว่าผู้ที่จะได้รางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์เนี่ย8คนที่ผมจะเอ่ยชื่อเนี่ยเป็นใครบ้าง แล้ว มีมาอย่างไงนะครับ ซึ่งอันดับที่1นะครับเขายกให้คีแลนเอ็มเบเบ้ แล้วก็ อีกคนหนึ่งนะครับคือเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ นะครับ ลีโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดเควินเดอบรอยครับบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่ทำการคว้าแต่ ตอนนี้นะครับทุกคนยกไปให้ไปที่ว่าคนที่จะมี แคนดิเดตอันดับที่1นะครับ ที่ผมจะได้พูดถึงคือ เจ้าของฉายานะครับเจ้าผีน้อยเอ็นโกโลกองเต้ฉายา เจ้า8ปอด8ปอดนี่คือเป็นนักเตะที่วิ่งไม่หมดเอ็นโกโลกองเต้นะครับ เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า ฟอร์มการเล่นเหมือนกับโค้ชมาเกเลเล่ของฝรั่งเศสเมื่อก่อนครับแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ก็เป็นคล้ายๆเช่นกันคือเขาเรียกว่าเป็นบุคคลปิดทองหลังพระ เอ็นโกโลกองเต้นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่โด่งดังที่ทำให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ ฟุตบอลลีกภายในประเทศ แล้วก็ทำให้เชลซีแล้วก็เป็นผู้หนึ่งครับที่ทำให้เชลซีนะครับ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เอ็นโกโลกองเต้ครับถือว่าเป็นนักเตะ ตัวเต็งอันดับที่1นะครับที่มีสิทธิ์ที่จะคว้า ฟีฟ่าบัลลงดอร์นะครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นกันถ้าเทียบระหว่างคริสเตียโนโรนัลโด พูดถึงว่าฟอร์มในระดับของสโมสรกับทีมชาติครับและก็ลีโอเนลเมสซี่ ก็ถือว่าไม่สามารถพาทีมที่คว้าแชมป์ถึงแม้ว่าต้นตัวจะยิงได้เยอะแต่ ลักษณะของทีมและทีมชาติไม่ดี กองเต้ ก็อยู่ให้กับฝรั่งเศสที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเช่นกัน แมตช์ที่จะเอาชนะโครเอเชีย4-2กองเต้ครับถือว่าเป็นนักเตะที่เข้าตากรรมการเป็นอย่างมาก แล้วก็ทำให้ตัวเองนะครับพัฒนา ระบบทีมและพัฒนาตัวเองทำให้ทีมการเล่น สมดุลของทีมการที่เขาเป็นกองกลางตัวตัดเกมทำให้ ฟุตบอลทั้งแดนหน้าและแดนหลังเล่นได้ง่ายเพราะว่าเอ็งโกโลเขาเป็นผู้ที่ตัดเกมและสร้างสรรค์เกมในเป็นบางจังหวะ สไตล์ของเขาถึงแม้ว่าจะไม่ เขาเรียกว่าจะไม่หวือหวาแต่เป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าเล่นง่ายคือจับปล่อยจับปล่อย เป็นสไตล์ของมิดฟิลด์ของ box to box เล่นทั้งรุกและรับ ในตัวคนคนเดียวกันเนี่ยคือว่าเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเอ็นโกโลกองเต้ แล้วก็เป็นนักเตะหลายๆคนที่ ยกย่องให้เขาว่าเป็นนักเตะที่ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรและประวัติความเป็นมาของเอ็นโกโลกองเต้เขาเป็นนักเตะที่มีความประหยัดมัธยัสถ์และรู้จักคุณค่าการใช้เงินน่าเป็นเอาตัวอย่าง ผมคิดว่าฟีฟ่าบัลลงดอร์นะ น่าจะเป็นของ เอ็นโกโลกองเต้ผมโหวตให้นะครับสำหรับตัวผมโคตรเตี้ยผมโหวตให้เอ็นโกโลกองเต้ที่จะทำการ ได้ฟีฟ่าบัลลงดอร์ครั้งนี้ ก็จะเป็นอีกไม่กี่คนครับที่จะได้ฟีฟ่าบัลลงดอร์ในตำแหน่งกองกลาง ตัวรับปกติที่เคยมีมาคืออย่างเช่นพวกลูก้าโมริชก็เคยได้ในตำแหน่งกองกลาง แล้วก็อีกคนหนึ่งคือฟาบิโอคานาวาโรในตำแหน่งกองหลังที่ตอนนั้นที่ทำให้ทีมชาติอิตาลีได้แชมป์โลก ส่วนที่ผมบอกว่าคิแลนเอเบเบ้ ก็เป็นดาวรุ่งที่พัฒนาผู้ขึ้นมาเออร์ลิงเบลฮาชแลนด์ก็ยิงได้เยอะแต่ผลงานระดับสโมสรไม่ค่อยดีถึงแม้ว่าเอเบเบ้ปีนี้ทางปารีสก็ไม่ได้แชมป์จากลีกของฝรั่งเศสนะครับตอนนี้นะครับแมนยูนะครับได้ทำการเขาเรียกว่า เป็นการกระชากตัวนักเตะที่ถือว่ากำลัง top form และกำลังเนื้อหอมที่สุด ในทีม เลสเตอร์ซิตี้ ชายคนนั้นเขาชื่อ อะไรนะครับยูริ ดีลมองนะครับกองกลางทีมชาติเบลเยียมของทีมเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งนักเตะคนนี้นะครับถือว่าเป็นการที่ทำการเอาช็อคของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกัน พอตอนนี้นะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต้องการกองกลางนะครับเพื่อเอามาช่วยบรูโน่ ฟาร์นันเดสถึงแม้ว่าแมนยูจะมีพอล ป็อกบา มีเฟชมีแม็กโทมิเน่แล้ว แต่ ตอนนี้แมนยูก็ต้องการกองกลางอีกหนึ่งคนครับที่จะเข้ามาสู่ทีมครับ และตอนนี้ครับ กุนซือโอเลกุนนาร์ โซชาครับได้มองไปที่ยูริดีเลมองครับหนึ่งดาวดังของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และทีมชาติเบลเยียมซึ่งตอนนี้ครับลีเดอมองก็ติดทีมชาติเบลเยียมไปแล้ว ยูริลีเดอมองนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ ยิงประตูชัยครับช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะสโมสรเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ลีเดอมองครับถือว่าเป็นกองกลางที่ เขาเรียกว่าเป็นกองกลาง box to box อีกกองกลางหนึ่งที่สามารถใช้งานและผลประโยชน์ได้มาก ผมก็จะมาเล่าให้ ท่านได้ฟังว่า box to box เนี่ยคือเป็นกองกลางที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับเป็นกองกลางที่ เขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นกองกลางตัวอิสระเป็นกองกลางที่สามารถเล่นได้ซ้ายขวา หน้าหลัง เป็นกองกลางที่ช่วยเกมรับเกมรุกทำประตูสร้างสรรค์เกมทำลายเกมเนี่ยเขาเรียกว่า box to box แต่เป็นนักเตะที่ต้องใช้พละกำลังเยอะมากมีความสร้างสรรค์เกมที่ดีนะครับ ยูริลีเดอมองถือว่าเป็นนักเตะที่ ครบเครื่องและถือว่าเขาอายุยังน้อยเพียงแค่อายุ 24 ปีนะครับ การโชว์ฟอร์มของยูริลีเดอมองครับของปีนี้ของเลสเตอร์เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ไม่เร็วมากๆนะครับถือว่าทำผลงานได้ดี พอสมควรนะครับ เล่นไปแล้ว 51 นัดรวมทุกรายการของเลสเตอร์ซิตี้นะครับซัดไปแล้ว 9 ประตูและอีก 6 แอสซิสต์ และก็ 1 ลูกช่วยให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะสโมสรเชลซีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แล้วก็ทำให้เลสเตอร์คว้าแชมป์ FA ครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรยูริลีเดอมองถือว่าเป็นนักเตะเป็น key man เอก ที่เล่นร่วมกับเจมี่วาร์ดี้อิเฮียนาโช แล้วก็เจมส์เดสัน ถือว่าเป็นนักเตะที่เป็นตัวเชื่อมกลางให้กับสโมสรเลสเตอร์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วว่าตอนนี้ครับแมนยูนะครับกลายเป็นหนึ่งทีมเต็งที่จะคว้ายูริลีเดอมองเข้ามา ร่วมทีม แต่ก็มีอีกหนึ่งคนนะครับที่อีกหนึ่งทีมที่อยากจะคว้าตัวเขาคือ สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ และตอนนี้นะครับลีเดอมองนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ เนื้อหอมมีหลายๆทีมเข้ามาจีบผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เคยคว้าตัวกระชากแฮร์รี่แม็กซ์ไวจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มาเหมือนกัน ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าพันธมิตรที่ดีต่อกันในการซื้อขายนักเตะ ลีเดอมองนะครับถือว่าตอนนี้ครับมีค่าตัวที่เลสเตอร์ตั้งไว้ประมาณอยู่ที่55ล้านปอนด์ แล้วก็เป็นอย่างหนึ่งที่ว่าแมนยูสามารถจ่ายได้แล้วก็สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับลีเดอมองได้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักเนี่ย แมนยูนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่สามารถคว้าเงินก้อนโตในการทุ่มยูริลีเดอมองเข้ามาสู่ร่วมทีม ถึงแม้ว่าแมนยูจะมีข่าวกับหลายๆคน แต่แมนยูก็ได้สนใจนักเตะคนคนนี้ แล้วก็อย่างที่ผมได้คุยนะครับว่าลีเดอมองก็เป็นนักเตะที่ น่าจะใช้ประโยชน์กับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ได้ดีเช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูก็ มีความสนใจกับกองกลางเบลเยียมรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าการที่แมนยูเคยซื้อขายกับเลสเตอร์กับที่มีแฮร์รี่แม็กไวร์อะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตระกูลเกเซอร์ก็ได้มาออกมาประกาศว่าพร้อมจะทุ่มเงินมหาศาล เพื่อให้โอเลกุนนาร์โซชาได้ช้อปปิ้งนักเตะเข้ามาสู่ร่วมทีม และยูริลีเดมองก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่แมนยูได้สนใจถึงแม้ว่าตอนนี้แมนยูมีความสนใจข่าวที่จอร์แดนซานโช กิลันชิปเปียจากแอตเลติโกมาดริดแบ็คขวา นักเตะคนนี้อาจจะเป็นคำตอบของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็น ตัวที่มาสนับสนุนบรูโน่ แฟร์นันเดส ทำให้แมนยูมีกองกลางที่แข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าฟุตบอลนะครับมันอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย หลักปัจจัยสำคัญของฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งกองกลางมิดฟิลด์ box to box เพราะว่าฟุตบอลในระดับนี้เขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวนี้เยอะเยอะที่สุดในการขับเคลื่อนเกมในการสร้างสรรค์เกม ข่าวที่แมนยูจะคว้ายูริลีเดมองก็เป็นไปได้สูงมากที่กุนซือโอเลกุนนาร์โซชาอยากจะได้ตัวเขามาสู่ร่วมทีมนะครับ 2020 ที่ผ่านมาเมื่อหนึ่งประมาณปีที่แล้วนะครับเป็นมหากาพย์ระหว่าง สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโมสรเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในการคว้าตัวนะครับ จอร์แดนซานโชนะครับถือว่าเป็นนักเตะ ที่ถือว่าแมนยูต้องการได้ตั้งแต่ซัมเมอร์ช่วงที่แล้วนะครับในปี 2020 นะครับ แล้วจอร์แดนซานโชครับตอนนั้นครับมีค่าตัวประมาณ150ล้านปอนด์ที่สโมสรดอร์ทมุนด์ได้ตั้งราคาไว้โอ้โหถือว่าตอนนี้ เป็นนักเตะที่แมนยูต้องการได้เป็นจำนวนแต่ตอนนี้ครับสถานการณ์กับพลิกสถานการณ์ที่กลับกันนะครับเนื่องจากนะครับเกิดสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักนะครับตอนนี้นะครับ ทางหลายๆสโมสรก็เริ่มประสบผลปัญหาเรื่องการเงินเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับแมนยูได้ทำการ เขาเรียกว่า คุยอีกรอบกับจอร์แดนซานโชแล้วก็จะต้องเอาให้ได้กับนักเตะคนนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับและตอนนี้นะครับดอร์ทมุนด์ก็ได้ทำการ ลดค่าตัวของจอร์แดนซานโชลงมานะครับโอ้โหถือว่าเป็นการเขาว่าลดแลกแจกแถมนะครับเพราะว่าทางสโมสรต้องการเอาเงินมาหมุนภายในสโมสรเหมือนกันนะครับ และตัวนี้ครับโอกาสก็เป็นไปได้สูงนะครับที่แมนยูจะคว้าจอร์แดนซานโชนะครับแล้วก็ มีหลายสื่อก็บอกว่าแมนยูอาจจะจดปากกา ได้ลายเซ็นของซานโชมาก็ได้นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่า โรมาโน่นะครับถือว่า เป็นเหยี่ยวข่าวคนดังที่ว่า confirm แล้วว่าแมนยูได้เปิดฉาก พูดถึงสถานการณ์ในการคว้าตัวของจอร์แดนซานโชปีกของดอร์ทมุนด์มาอีกครั้งนะครับและตอนนี้ครับซานโชก็ติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วของยุคในกริชเซาเกตนะครับ เพราะว่านะครับแมนยูครับจากที่ต้องการอยากได้ซานโชเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะคว้าตัวนักเตะคนนี้มาแต่ตอนนั้นดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าโกงค่าตัวในราคาที่สูงพอสมควรที่แมนยูไม่สามารถที่จะจ่ายได้นะครับ แล้วตอนนี้คือ แมนยูนะครับ พร้อมที่จะซื้อแล้วก็ดอร์ทมุนด์พร้อมที่จะขายในนักเตะคนนี้ เพราะว่านะครับตอนนี้นะครับแมนยูนะครับได้ทำการติดต่ออีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญาของจอร์แดนซานโชนะครับตอนนี้ครับมีการพูดคุยถึง ซานโชนะครับ มีการน่าจะเซ็นสัญญาประมาณอยู่ที่5ปีนะครับจนถึงปี 2026 เพราะว่าซานโชนะครับเป็นนักเตะที่ถือว่าอายุยังน้อยเพียงแค่วัย 21 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะ ดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าลดราคาของซานโชเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ 90-95 ล้านปอนด์นะครับ หรืออยู่ที่ประมาณ 3,420 ล้านถึง 3,600 ล้านบาท ตอนแรกนะครับซานโชเนี่ยมีหลายๆทีมที่ต้องการจะจีบอย่างเช่นพวกลิเวอร์พูลอะไรต้องการจะจีบจอร์แดนซานโชนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีกับต้นสังกัดเดิมนะครับแล้วก็ ทำให้เกเรต เซาเกตนะครับ เขาเรียกว่าอะไร ต้องการ มากลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซานโชเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่ มีฟอร์มที่ว่าที่แมนยูต้องการเข้าเอามาสู่ในฟุตบอลในริมเส้นนะครับแล้วก็เพราะว่าส่วนใหญ่แมนยูเขาจะเล่นสไตล์แบบเป็น 4-2-1-3 คือเพราะว่าปีกริมเส้นนะอย่างเช่นพวกแดเนียลเจมส์อันโทนีมาซิยาลนักเตะพวกนี้ ยังถือว่าไม่ top form แล้วก็เป็นนักเตะที่ world class ยังไม่ถึงนะครับ การที่แมนยูจะลดแลกแจกแถมกับยูเวนตุสเนี่ยถือว่า เป็นเงื่อนไขที่ ทุกคนต้องการมาเจอกันแบบตรงกลางการลงตัวนะครับก็อย่างที่ผมได้คุยข้างต้นว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทุกทีมทุกสโมสรประสบปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ตระกูลเกเซอร์เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาต้องการที่จะทุ่มเม็ดเงินมหาศาลให้กับ โซชานะครับ เอาทีมตัวของตัวเองครับกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้ง ในเมื่อปีที่นี้ครับแมนยูก็พลาดแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในการแพ้บียาร์เรอัล ในการโดนลูกจุดโทษ ตอนนี้นะครับแมนยูก็ได้ เริ่มที่จะปล่อยนักเตะหลายๆคนเพื่อออกไปเพื่อเอานักเตะ ระดับ world class พวกนี้เข้ามาสู่ทีมและเป็นการสร้างทีมมาอีกครั้งในของฉบับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการคว้านักเตะดาวรุ่งเข้ามาสู่ทีมเนี่ยหรือนักเตะที่อายุไม่เยอะทำให้ทีมเป็นทีมที่มีการโครงสร้างองค์ประกอบการพัฒนาโครงสร้างของทีมจับไปได้ด้วยดีเพื่อ ต่อในอนาคต อาทิเช่นพวกอย่างเชลซีนะครับการที่ทาง บอร์ดบริหารของเชลซีคว้านักเตะที่อายุน้อยๆเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างทีมในอนาคตข้างหน้าพวกติเมอร์เวนแบนเนอร์คายฮาวเวช ลิชเจม อะไรพวกนี้ครับทำให้นักเตะของเชลซีเนี่ยเริ่มมีการพัฒนามีการแข็งแกร่งอย่างเช่นกองกลางระดับมืออาชีพพวกเมซัสเมาอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งจะสร้างทีมอนาคตแมนยูก็จะทำแบบนั้นเช่นกันนะครับ พวกมาคัสและฟอร์ก็อายุยังน้อย ถ้าได้ซานโชมาอีกบารอนวิลเลียม ลุคชอก็ยังอายุน้อยนะครับ พอป็อกบาก็อยู่ในช่วงวัยกลางๆ ในช่วง top form fresh สกอตแม็กโทมิเน่ เดนนี่เจมที่กำลังพัฒนาฝีมือขึ้นมาไมซันสกินวูด พวกเนี้ยจะเป็นขุมกำลังองค์ประกอบทำให้สโมสรปีศาจแดง แข็งแกร่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับจอร์แดนซานโชนักเตะคนนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้จดประกาศเซ็นกับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีลนี้ไม่มีล่มแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี 3 ช่องทางได้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีต่อไป และอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม